มัน เท่าที่ผมอ่านจากในข่าวนะยังไม่ได้พบใครแล้วก็ติดต่อใครยังไม่ได้ เอาว่าอันดับแรกดีกว่าที่ท่านประธานยุทธศาสตร์ดีกว่านะท่านคุณหญิงสุดารัตน์นะ ในข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็รู้สึกตกใจนะเพราะว่า เรียนว่า พอตอนเมื่อวานตอนดึก เราก็อ่านเห็นข่าว คือคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยต้องยอมรับว่าท่านเป็นคน มีความ สำคัญกับทางพรรคเพื่อไทยมาก ในลักษณะที่การทำงานท่านเป็นที่เรียกว่าทำงานไม่มีเหน็ดเหนื่อย สู้งานมาตลอดแล้วก็ทำงานให้กับพรรคมาโดยตลอดเราก็รู้สึกเสียดายนะ ที่ท่านได้ตัดสินใจของท่านนะ ก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของท่าน ก็คิดว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับท่าน วันนี้ก็พยายามติดต่อแล้วพยายามติดต่อไม่ได้ ก็หวังใจอย่างนี้ว่าคงจะมีโอกาสได้คุยกัน แต่สำหรับส่วนกรรมการบริหารนั้นก็ คงมีความรู้สึกว่าในเมื่อ ผู้นำของเขาต้องลาออกไปก็คงจะแสดงสปิริต ในเรื่องนั้นไม่มีอะไรหรอกนะฮะ พวกเราเนี่ย คุยกันได้พูดจากันได้นะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรรมการบริหาร
กระแสข่าวพูดเป็นไงคะเรื่องความแตกแยกในพรรค
มันไม่ถึงขั้นแตกแยกนะฮะเรื่องนี้นะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแตกแยกเพราะว่า พรรคมันก็มี แนวทาง มีบุคลากรที่ทำงานในพรรคอยู่แล้ว อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึก นะฮะซึ่งเราก็ไม่ว่าเขาก็เป็นความรู้สึกที่มี ติดพันกันกับบุคคลซึ่งเขา เป็นคนสำคัญของเขาอันนี้เราไม่ว่าแล้วก็คงจะต้องมีการพูดคุยกัน
ล่าสุดเช้านี้มีข่าวว่าท่านจะลาออก
คือในลักษณะอันนี้เนี่ยผมคิดอยู่ที่คิดอยู่นี่มาว่าถ้าหากว่า ไอ้
มันถาม
ฟังก์ชันของพรรคเนี่ยนะ มันอาจจะปรับ ในเรื่องของรูปแบบของการบริหารใหม่ ถ้าจะต้องทำ ทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าหัวหน้าพรรคลาออกสักคนหนึ่ง องค์กรหมายความว่า ตำแหน่งอะไรต่างๆก็ออกไปหมดก็มีการจัดสรรตำแหน่งอันนี้คิดอยู่
แต่จะกระทบกับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภา
อันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยใครมาเป็นหัวหน้าพรรค ก็เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่ดี ก็ให้ที่ประชุมใหญ่เขาไปพิจารณา ก็จะหา คนมาแทนหรือยังไงก็แล้วแต่ ผมคิดพิจารณา พิจารณา ก็เดี๋ยวอาจจะสัมมนาเสร็จก็อาจจะมาทางนี้ ก็มาสัมภาษณ์อีกที ก็คงจะต้องมีแต่ความจริงแล้วเนี่ย การที่บุคคลสำคัญของพรรคเนี่ย มีการลาออกจากตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย พรรคจะต้องเรียกประชุม เพื่อที่จะพิจารณากันดูว่ามันเป็นยังไง เราเพิ่งรับทราบเมื่อคืนเพราะฉะนั้นการนัดหมายที่จะมีการประชุมมันคงยัง ก็เช่นเดียวกันถ้าหากสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวหัวหน้าพรรค ทางพรรคก็เรียกประชุมอีกแล้วก็มี รองหัวหน้าพรรคซึ่งทำการแทนอยู่ ทำการแทนหัวหน้าพรรค เราเพิ่งรับทราบเมื่อคืนเพราะฉะนั้นการนัดหมายที่จะมีการประชุมคงยัง นะก็เช่นเดียวกันถ้าหากสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวหัวหน้าพรรค ทางพรรคก็เรียกประชุมอีกแล้วก็ มีรองหัวหน้าพรรคซึ่งทำการแทนอยู่ก็มี ทำการแทนหัวหน้าพรรคอยู่ ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
งานสัมมนาจะเริ่มแล้วนะคะ
พี่พงศ์
ขอบคุณครับ
ฐานะผมคนนอกนะผมเนี่ยเข้าใจว่าคุณหญิงหน่อยก็ลาออกไปสมัครเป็นผู้ว่ากทม
ยังไม่รู้เลยไม่รู้เลย
นั่นไงนั่นไง นั่นไงพี่สงครามแย้มให
ท่านแต่ตำแหน่ง
้
ไม่ใช่
ประธานยุทธศาสตร์
ก็ได้ข่าวว่าอย่างนั้นเนี่ย
ประธานยุทธศาสตร์ลาออกไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจของท่าน
อ๋อไม่มีเพราะเราก็ยังมีบุคลากรอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้มีผล อ๋อ
ยังมีอยู่
แต่ คนที่จะมา
สวัสดีครับ
คือยังไงหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นสสใช่ไหม
ถ้าจะเอาเป็น
ต้อง ผู้นำฝ่ายค้าน
ผู้นำฝ่ายค้านต้องเป็น
ควรต้องเป็นสส
ถ้าไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านหมายความว่าถ้าไม่เป็นสสก็เป็นไม่ได้จุดนี้
อ๋อ อ๋อ